คิงคองหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง
ตะลอนเที่ยว
ตะลุยกินอีกแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่พูดไม่พูด อย่าพูดนะไม่ใช่
อ่า
เราอยู่ที่ร้านคิงคองค่ะทุกคนคิงคองนี่อยู่ร้านในซอยแปดใช่ไหม
ใช่
บึงโขงหลงซอยแปดอันนี้คือเราอะมากินหมูกระทะนะคะ แล้ววิวคือดีมากๆ ตอนนี้เรากำลังจะโพเพแล้ว แล้วฝนก็ตกอากาศดีเลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนก่อนที่อาหารจะมานะคะโอ้โหบรรยากาศฟินเวอร์โอ้ยอื
โอ้โห
ม
นี่สี่เก้าเก้าเหรอ นึกว่าห้าเก้าเก้า
ใหญ่มากใหญ่เท่าตัวเฮหมีเลย
โอ้โห
ได้ค่ะไม่เทน้ำเลย
โอ้โห เยอะมากครับ จานแบบว่า เท่า
จานใหญ่จานใหญ่เท่าพุงพี่หมีอะ
เท่าตัวจ้าเอ๋เลยดู โอ้โห
ใหญ่จริงค่ะ
แต่ถ้าเป็นห้าเก้าเก้าจะประมาณเต็มโต๊ะพอดีเลย
เต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะกว่านี้ เมื่อกี้น้องที่เขาดูในบีเอดูในเมนูอะน้องเขาถือเอาจานหนึ่ง
โอ้โหนี่ก็ใหญ่แล้วนะ
ของเราอันนี้สี่ อันนี้สี่เก้าเก้าค่ะมีกุ้งที่สำคัญมีกุ้งสดด้วยทุกคน
สี่เก้าเก้าพร้อมผัก อืม
นี่ แล้วก็มีแองจี้เบิร์ด
Angry Bird Angry Bird
กุ้งกรอบหมึกสดไข่หมู
โอ้
วีทุกคนแล้วก็มีหมูหมักด้วยนะนี่
อืม
อืม
น้ำจิ้มเติมตลอด
คือน้ำลายแล้วคะแล้วก็มีมีผัก
อืม
มีผักด้วยนี่เอ๊ะอันนี้ก็เป็นพวกผักเป็นวุ้นเส้นอะไรต่างๆ นานานะคะ สายผักก็เป็นเจเอกกินคนเดียวเฮมี่ไม่กินผักเพราะว่าผื่นขึ้น
คือขึ้น
ผื่นชื่นใจมาก กระทะโกรธแล้วนะคะตอนนี้ กระทะโมโหเรามากแล้ว ดูดิเดือดเลยไอหมีมันเดือดละเอาโทรศัพท์ไว้นี่ดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโหตำถาดไหลเอือกๆเลยอะ
โหตำถาดก็ใหญ่นะครับเพื่อน
ตำถาดก็ใหญ่เท่าตัวเหมือนกัน จะแซ่บหลาย
ๆโอ้เอ๊ะในตำถาดมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม ก็มีส้มตำไง
อ่า เนี่ยแหละ
นี่ไงส้มตำ
อ่าโอเค
อืมมีหมูยอ
โอเค
หน่อไม้ หอย แล้วก็นี่แหละ หมูกรอบเอ้ย อะไรอะหมูสามชั้นอะทอดกรอบ ก็มีปีกไก่ มีขนมจีน มีไข่ต้ม อยากกินอะทนไม่ไหวแล้ว อืม อืมที่นี่ตำแซ่บอืม ขอชิมน้ำจิ้มก่อนนะว่าน้ำจิ้มของคิงคองเป็นไงบ้าง ที่นี่นะคะ วิวดี อาหารอร่อยสะอาดบริการดีมาก ๆ เลย มีชื่อร้านว่าอะไรเฮียหมิง
คิงคองหมูกระทะ
คิงคอง ซอยแปดนะคะ อย่าลืมตามจ๊ะเอ๋
กะเฮียหมี
อย่าลืมตามมากินนะ ตอนนี้หิวนะแบบกินน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกไปละกินก่อน
บ๊ายบาย